สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ วันนี้เรามีอีกหนึ่งอุปกรณ์ ก็นอกเหนือจาก ThaiFix Gadget นะครับ ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์มือถือทั้งไมโครโฟน หูฟัง กล้องถ่ายรูปโทรศัพท์ อะไรกับต่างๆที่เกี่ยวข้องในอยู่ซีคอนศรีนครินทร์เลือกชมได้ใน Shopee และ Lazada นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอีกรายการหนึ่งก็คือนี่อะไรอ่ะ เป็นอุปกรณ์ระยะไกลนะครับสำหรับเปิดปิดตอนนี้พี่โอไม่ต้องเราจะไม่เห็นว่าเปิดมาแล้วพี่โอจะต้องเอื้อมมือไปแตะอีกต่อไปแล้วพี่โอสามารถวางโทรศัพท์ไว้ไกลๆได้นะครับ แล้วก็เราก็จะประเดิมอุปกรณ์ชิ้นนี้กันที่ภาพยนตร์เรื่องหร่อยจังจ้าวเป็นหนังไทยเรื่องแรกของปี 2565 นี่ครับ แปะป้ายไว้วันที่ 20 มกราคม 2565 แล้วก็เราก็มาดูข้างหลังเขียนว่า 7 มกราคม 2564 นะครับ เรื่องนี้คือตั้งใจจะฉายตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ เพราะเหตุการณ์โควิดเลื่อนมาจนถึงปีนี้ แล้วก็เลยวันเก่าด้วย ก็เท่ากับว่าเลยไป 1 ปีเลย 1 ปีไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ 1 ปีกับ 2 สัปดาห์ วันที่ 7 ถึงวันที่ 20 ก็ 13 วันนะครับ 1 ปีกับอีก 13 วัน แทนที่จะได้ฉายตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว เพราะว่าต้นปีที่แล้วเนี่ยแทบจะไม่มีหนังเรื่องไหนเข้าฉายเลย จำได้ว่าเดือนแรกมกราคมเนี่ยมีหนังเข้าแค่บางสัปดาห์ไม่มีเข้า บางสัปดาห์เข้าเรื่องเดียว บางสัปดาห์เข้า2เรื่อง เป็นรุ่นพวก Tenet New Mutant หนัง X เด็กน้อยอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ความลับในสวนหลังบ้านอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ถ้าฉายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ย หนังก็อาจจะได้ฉายเต็มรอบเต็มโรงทุกสาขา ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดู แต่มาฉายตอนนี้ในสัปดาห์ที่สัปดาห์เข้าฉาย 20 มกราสัปดาห์ที่หนังเข้าถึง 9 เรื่อง แล้วก็มีแฮร์รี่พอตเตอร์ มีเลดี้กาก้า มีสครีมหวีดสุดขีด มีหนังญี่ปุ่น มีเบลเจ้าหญิงแห่งเสียงเพลง มีอะไรตั้งเยอะอย่างนี้ มีหนังไทยอีกเรื่องนึงด้วยเรื่องเวลา แต่เรื่องนั้นได้โรงได้รอบน้อยกว่านี้อีก ที่บ้านพี่โอมี2สาขาที่ใกล้ที่สุดนะครับ ห่างไป4กิโลเนี่ยมี2สาขา มีโรงย่อย15โรง เรื่องนี้ทั้ง15โรงได้ฉายแค่วันละ2รอบ คือเท่ากับได้ฉายแค่ไม่ถึงครึ่งโรง คือวันหนึ่งโรงหนึ่งแบ่งได้5รอบ เรื่องนี้ได้ฉาย2รอบจากทั้ง15โรง แล้วพี่โอไปดูโรงนี้ก็ปรากฏว่าเป็นโรงเล็กที่สุดมีแถวที่นั่งอยู่ไม่เกิน8แถว มีคนนั่งอยู่ประมาณ4แถว แถวละ 2-3 คน น้อยมาก น่าเสียใจมากครับ แล้วก็ดูอันดับในชมรมวิจารณ์บันเทิง เรื่องนี้ทำรายได้วันแรกวันเปิดตัวไปแค่ หลักหมื่นหรือหลักแสนเท่านั้นเอง น้อยน่าเสียดายเศร้ามาก แต่ก็เชื่อว่าปลายปลายโปรแกรมอาจจะมีโปรโมชั่น 69 39 แบบเดียวกับ โฟคิง และ ส้มปลาน้อยหรือส้มปล่อยอะไรนั่นก็ได้นะครับ ก็เอาใจช่วย เรื่องนี้ เลื่อนเพราะโควิด หนังที่เลื่อนเพราะโควิดเนี่ยเป็นหนังที่มั่นใจว่า ควรจะทำเงิน แต่ก็มีหลายเรื่องที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเลื่อนเพราะโควิดเลื่อนไปเข้ามาฉายก็ไม่ทำเงินอย่างเช่น My Rhythm แล้วก็เกมเมอร์เกมแม่ สองเรื่องนั้นก็ไม่ทำเงินมีอะไรอีกคุณชายใหญ่ หลายเรื่องที่เลื่อนแล้วไม่ทำเงินโดยเฉพาะหนังไทย เรื่องนี้ ก็น่าเสียดายที่ตัดสินใจเลื่อน แล้วก็กลับมาไม่ทำเงินนะครับ ถ้าฉายบอกแล้วถ้าฉายต้นปีที่แล้วเนี่ย เสี่ยงไปเลยดีกว่า ก็เป็นคำแนะนำซึ่งไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะแต่ก็เราก็ย้อนเวลาไม่ได้แล้วพี่โอที่ทำคลิปนี้ก็ทำช้าไปเพราะว่ามีหนังเรื่องอื่นที่เราได้ดูก่อนแล้วก็ เอามาคุยให้ฟังแล้วก็ดีๆทั้งนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แย่นะครับเรื่องนี้ก็สนุกใช้ได้พี่โอคิดว่าดีเกินคาดด้วยซ้ำ แต่ ไม่ได้เกินความคาดหมายก็คือ ดีกว่าที่คิด แต่ไม่เกินที่คิดยังไงก็เราคิดไว้ประมาณนี้ เราคิดไว้ว่าเราจะให้คะแนนเฉลี่ย 6-8 โอเคก็คือเกิน 6 แต่ไม่เกิน 8 นะครับก็ให้เรื่องนี้บอกไปเลยว่าให้ 7 เต็ม 10 ก็แล้วกัน นำแสดงโดยณฉัตรจันทพันธ์ อ่านตรงนี้ดีกว่า นิกกี้นะครับ นิกกี้พลอย อาร์ม มาย่าแต่ว่าชื่อจริงแต่ละคนยากๆทั้งนั้นเลย นี่โดยเฉพาะ มาย่าเนี่ยนามสกุลสะกด พิมพ์ลอลิงกลันแล้วก็น้องสุกวิน ไม่พูดชื่อจริงก็แล้วกันเอาพูดพี่โอจำได้แค่นิกกี้คนเดียวเราได้ดูนิกกี้ล่าสุด2เรื่องสุขสันต์วันโสดคู่กับมาริโอแสดงน้อยแสดงแค่นั้นแต่ออกมาเด่นมาก แต่ละบทแต่ละตอนที่มีนิกกี้เด่นมากแม้แต่หอแต๋วแตกนักแสดงคับคั่ง 30-40 ชีวิต แต่นิกกี้ก็ออกมาเด่นมาก เด่นถึงขั้นแบบว่าเหมือนจะเป็นตัวเอกนำหน้าบรรดากระเทยเกย์ทั้งหลายด้วยซ้ำนะครับ บทที่บทเป็น Grab ไม่ใช่ขอโทษ <laughs> สปอนเซอร์ก็คือ Line Man ไม่ใช่ Grab แล้วก็มาเรื่องนี้นิกกี้ก็เด่นสุดในเรื่องถึงแม้ว่าจะเป็นหนัง ถ้าพูดจริงๆนี่คือหนังภาคเหนือ เพราะว่า มีส่วนผสมของคนใต้คือพระเอกเป็นแค่คนใต้ที่มาอยู่ เชียงใหม่เท่านั้นนางเอกเป็นคนเหนืออยู่แล้ว อ้าวไม่ใช่ผิดคนหรือเปล่า <laughs> พี่โอสับสนคนนี้นะครับ เป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วเป็นคนเหนืออยู่แล้วแล้วก็ทั้งคู่ต้องมาเจอกันที่เชียงใหม่ตามแผนการของพ่อแม่อันนี้พี่โอไม่ได้สปอยเพราะว่าเราเห็นในตัวอย่างเท่านี้ สองคนนี้คือตัวหลักของเรื่องแล้วก็นิกกี้ค่อนข้างจะแบก เนื้อเรื่องทั้งหมดไป 60-70% แล้วก็ตามด้วย นางเอกของเราประมาณ 25% น้องคนนี้ประมาณ 10% ไปเท่าไหร่ละ 6 60 75 85แล้วตัวประกอบอื่นๆ คือในตลาด โต้รุ่งหรืออะไรไม่รู้ครับที่เป็นร้านอาหาร เปิดท้าย แก๊งนั้นน่ะที่นำโดย หม่อมถนัดแดกนะครับ แล้วก็ คนอื่นๆซึ่งพี่โอก็ไม่สามารถพูดชื่อได้ว่าใครบ้างเนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้คุ้นชินกับวงการบันเทิงไทยเท่าไหร่นะครับก็แต่ว่าสนุกแก๊งนี้สนุกมากๆแก๊งนี้รับไป 4% ที่เหลือ 1% พี่โอว่า บทเขาก็เยอะ น้องสุกวินบทก็เยอะทำไมถึงไม่สามารถทุกครั้งที่ออกมาไม่สามารถขโมยความโดดเด่นจากคนที่ร่วมซีนได้เลย ขนาด นี่ชื่อขึ้นเป็นอันดับที่3ของเรื่องเลยนะ น้องคนนี้ยังออกมายังมีออร่าสง่าราศีกว่า แต่ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ คือพออยู่กับแก๊งตลาดแล้วเนี่ยเหมือนเป็นตัวประกอบ ล่างสุดเลย แก๊งตลาดเด่นกว่ามากในขณะที่คนอื่นๆสู้แก๊งตลาดได้ ก็ ต้อง ฟิต แล้วเราจะติดตามผลงานกันต่อไปครับโดยเนื้อเรื่องแล้วก็ไม่ได้ ผิดแผกแตกต่างอะไรจากที่คิดก็คือ ตามตัวอย่างนะครับพ่อแม่ของทั้งคู่พ่อแม่ก็คือสนธยาเป็นพ่อของนิกกี้ ซึ่งนิกกี้เนี่ย ก็ไม่เหมาะที่จะมาเป็นคนใต้ดารานำในเรื่องนี้เลยพี่โอคิดว่าหร่อยจังเจ้าเนี่ยด้วยความคาดหวังของเรา คืออ่ะพี่โอพูดเฉลยแล้วสิ่งที่พี่โอคาดว่าเรื่องนี้ จะมีทิศทางไปอย่างนี้ มันไม่เป็นตามที่คาด แต่ คาดว่ามันจะดีขนาดนี้อันนี้เป็นไปตามที่คาดคือหนังไม่เลวไม่ขี้เหร่ไม่ได้ดีมาก ไม่ได้แบบว่าว้าว perfect อันนี้เป็นไปตามคาดนะครับว่าหนังใช้ได้ ดูสนุกดูเพลิน แต่เนื้อหาเนี่ยพี่โอเข้าใจว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างคนใต้กับคนเหนือในวัฒนธรรมที่ต่างกันมากกว่าแต่ไม่ใช่นิกกี้เป็นคนใต้คนเดียวมาอยู่กับ เหนือทั้งหมดนางเอกเป็นคนเหนืออยู่แล้ว แล้วเอาชื่อนี้มาตั้งพี่โอก็นึกว่าจะเป็นความขัดแย้งทางภาษา มุกตลกที่เกี่ยวกับภาษาเท่าที่พี่โอเห็นในเรื่องมีแค่รำกับเจ้าแล้วก็พระเอกก็ทำท่ารำแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่มีอะไรนอกเหนือจากที่เราคิดเลยเราคิดว่าจะมีการสงสัยในคำศัพท์ต่างๆว่าอ้าวพูดคำนี้แล้วคนเหนือเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องนี้พูดคำนี้แล้วคนใต้เข้าใจผิดคิดว่าอย่างนั้นปรากฏว่าหนังไม่ได้เน้นอะไรตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ในตัวอย่างโฆษณาว่าทั้งคู่นี้จะมาขายบ้านก็นึกว่าจะประชันกัน ประชันฝีมือการขายบ้านกันก็ไม่เกี่ยว ในหนังเป็นแค่มาถึงตรงนั้นหมดไปจากตัวอย่างแล้วตรงนี้ก็ต้องขอสปอยว่าหนังก็แค่กล่าวถึง ความเป็นอยู่ของทั้ง4คนนี้ในตลาดนั้น ที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกัน เหมือนกับ อโยธยามหารวยที่เราดูแล้วเราคาดว่าจะเป็นหนังศึกสงครามระหว่างชาวอโยธยาชาวญี่ปุ่นในอโยธยากับรัฐบาลสมัยนั้น ปรากฏว่าหนังไปกล่าวอยู่แค่ ซ่องนางโลม อะไรล่ะ โรงชำเราที่เดียวนะครับก็คืออันนั้นแหละคือสิ่งที่เกินความคาดหมายของหนังอันนี้กล่าวถึงแค่ตลาดนี้ตลาดเดียวก็เกินความคาดหมายของหนังเหมือนกันพี่โอคิดว่าหนังจะมีไปไกลกว่านี้ก็มีไปเที่ยวดอยสุเทพแล้วก็เที่ยว สถานที่ที่คล้ายๆญี่ปุ่น แค่นั้นเอง นอกนั้น ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยแต่ก็ สมกับเป็นหนังเชียงใหม่นะครับหนังเชียงใหม่ถ้าไม่มีที่เที่ยวเลยก็คงจะ <laughs> ไม่น่าดูเท่าไหร่ แต่อย่างส้มปล่อยนั้นน่าดูนะส้มปล่อยสนุกส้มปล่อยสนุกกว่านี้ส้มปล่อยมีเนื้อหาที่ สนุก มีเนื้อเรื่องชวนติดตามซับซ้อนแล้วก็เอาใจลุ้นช่วยตัวละครมากกว่านี้เรื่องนี้เราไม่ต้องเอาใจช่วยลุ้นใครเลยนะครับเราคิดว่าแต่ละคนก็ มีบทบาทที่เป็นไปตามที่เราคาดคิดอยู่แล้วถึงจะมีบางสิ่งบางอย่างที่พี่โอไม่พอใจอย่างเรื่องสิ่งที่พี่โอไม่พอใจคือการลองใจคนรักเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่โอให้คะแนนเรื่องนี้ไม่สูงไปกว่า7เพราะพี่โอเกลียดการลองใจมาก เราลองใจเขาเพื่อจะพิสูจน์ว่าเขารักเราหรือเปล่า เอาแล้วตัวเราล่ะถ้าเขาลองใจเราบ้าง เราจะรู้สึกยังไงถ้าเขาแกล้งทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อที่จะแค่ลองใจเรา พี่โอไม่ชอบเลยไม่ชอบการถูกลองใจไม่ชอบการถูกลองภูมิ คือถ้าจะรักก็รักโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พี่โอไม่ชอบในหนังแล้วก็ เรื่อง ที่พี่โอคิดว่า ความแตกต่างระหว่างคนเหนือกับคนใต้ ซึ่ง เห็นได้ยาก ทั้งที่มันควรจะเป็นจุดขายเพราะหนังตั้งชื่ออย่างนี้อยู่แล้วแล้วจุดขายให้คำว่าหรอยจังหรอยจังนี้อ่ะเป็นว่ามี3พยางค์นะเป็นหรอยจังก็คือเป็นใต้ไป2พยางค์แล้วเป็นเหนือพยางค์เดียวคิดว่าใต้น่าจะมีบทบาทมากกว่านี้ก็ไม่มี คือถ้าเหนือความว่าจังนี้เขาน่าจะพูด ลำแต้เจ้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็ เราเขาไม่ใช่หลอยแต้เจ้าก็คือสัดส่วนของเหนือน้อยกว่าสัดส่วนของใต้ในชื่อหนัง ก็คิดว่าน่าจะเอาความเป็นใต้มาทำอะไรเปิ่นๆหรือมาทำอะไรให้คนเหนือไม่เข้าใจก็ไม่มี พี่โอเคยก่อนจบคลิปนี้พี่โอเคยจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเราก็เป็นนักแสดงเร่ร่อนไปตามโรงเรียนสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเราก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไม่สามารถพักโรงแรม ที่ภูเก็ตได้นะครับ แล้วก็มี ห้องพักเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์มั้ง ก็อยู่กันเป็นครอบครัว ตอนเช้าเขาก็กินข้าว แล้วก็กินข้าวหลังนั้นก็นั่งคุยกันไปคุยกันมา เขาก็ถามเราทำอะไร อ๋อ มาแสดงละครให้โรงเรียนนี้ดู ก็นี่ลูกสาวเขานะ อ่ะ YP เขาสิลูก YP เขาสิลูก เดี๋ยวพี่เขาจะเอาไปเล่นเป็นนางเอก พี่โอก็เข้าใจความหมายว่า ก็เข้าใจว่าไหว้พี่เขาสิลูก กับพี่ก็ออกเสียงเป็นผีผี แล้วก็ พี่เขาจะเอาไปเล่นเป็นหนังเอ็ก ไม่ใช่หนังเอ็กครับ เราแสดงละครวรรณคดีไทย หนังเอ็กไม่ใช่หนังเอ็ก ก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเป็นนางเอกไม่ใช่หนังเอ็ก เนี่ย มุกสำเนียงอย่างเนี้ยพี่โอคิดว่าน่าจะควรเอามาใช้ในหนัง สำเนียงภาคเหนือของคนเหนือ สำเนียงของคนใต้ หรือคำศัพท์ต่างๆที่เราไม่เข้าใจเนี่ย ควรจะเล่นในหนังมากกว่านี้ อันนี้เป็นส่วนที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็ ลดคะแนนเรื่องนี้ไป แต่ส่วนอื่นๆที่ทำออกมาคือตั้งใจทำดีแล้วนะครับ ก็ให้เรื่องนี้ 7 เต็ม 10 พบกันในคลิปอื่นๆครับ ยาวเกินไปแล้ว อ้าว เรามีอุปกรณ์ ถ้ามีอะไรที่พี่โอพูดผิดพลาดขาดตกบกพร่อง หรือพูดอะไรที่ทำให้ไม่พอใจอย่างเช่นคำดูหมิ่นเหยียดหยาม คำหยาบคายอะไรพวกนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็โปรด ให้กำลังใจกันด้วยการเขียน อะไรที่ด้านล่างแล้วก็กดไลค์ด้วย แชร์ด้วย <laughs> แชร์ไม่ต้องก็ได้ หรือ ติดตามกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิก